สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวลูกนกนะครับ ที่ตอนเล็กๆพ่อแม่อาจจะทับขาแบะหรือว่าขาถ่างนะครับ เราจะมีวิธีทำนะครับ ตัวนี้คอกพี่ก็ขาแบะครับ แต่ว่าทำหายแล้ว นี่ครับเราจะมีวิธีทำ เราจะใช้ผ้าเทปดำผูกขาเข้าไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำรังแบบนี้นะครับ ให้ให้พอดีตัว แบบนี้นะครับ ให้เขานอนพอดีตัว ถ้าให้นอนแบบ ไม่เป็นแบบห่อตัวอย่างนี้ เดี๋ยวจะนอนตะแคงแล้วจะเอียง ขาก็จะเสียเหมือนกัน ถ้าเราทำไม่ดีจะไม่หายนะครับ เอาไว้สักเจ็ดวัน แล้วค่อยเอาผ้าเทปดำออกหายนะครับ ตัวพี่ก็ขาแบะแบบนี้ ก็หายนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับว่าขาจะหายปกติหรือเปล่าครับ